หากผู้หญิงคนหนึ่งจะทน ก็มีเหตุผลข้อเดียวเท่านี้ ลองคิดดู
แล้ว
สิ
ข่าวดีเรื่องที่สองเรื่องอะไรคะคุณเขต
เดือนหน้า ผมจะแต่งงานกับน้องพลอย
ไม่จริงใช่ไหมคะ คุณเขตไม่จริงใช่ไหมคะคุณเขต
ขอโทษนะคะพอดีลูกดิฉันละเมอนะคะ
แม่ฉันไม่ยอมนะแม่ฉันไม่ยอม
เขาเป็นอะไร
มานี่มานี่
แม่ โอ๊ย แม่จะกระชากฉันออกมาทำไมเนี่ยฮะ
แล้วแกจะโวยวายให้มันได้อะไรขึ้นมาฮะ
เอ้า ก็คุณเขตเขาจะแต่งงานกับอีนางพลอยใสแม่จะไม่ให้ฉันโวยวายได้ยังไง
ปัดโถเอ้ยก็แกไปทำอย่างเงี้ยก็ประกาศให้คนเขารู้กันไปหมดนะสิว่าเราคิดจะทำอะไรกันอยู่
เอ้าก็ประกาศให้เขารู้กันไปนั่นแหละแม่เมื่อข่าวที่แล้วเขาแค่มั่นไม่กี่วันนี้เขาจะแต่งงานกันอุ้ยฉันจะบ้าตาย
โอ้ ใจเย็นๆนะลูกนะ นะแม่ว่าเรื่องนี้มันต้องมีลับลมคมในลูกเชื่อแม่สิเพราะว่าถ้าคุณเขตเนี่ยอยากแต่งงานกับนางพลอยใสมันจริงๆ เขาคงไม่หนีไปกับนางฟ้าสางหรอก ฮะแล้วนางฟ้าสางจริงๆอะมันน่าจะเป็นคนเต้นนะลูกนะ เพราะมันน่ะถูกเขาปูยี่ปูยำทำเมียแต่ไม่ยกย่อง ถูกให้ไปเป็นเมียทาสเมียเถื่อนนะ นะใจเย็น
ก็จริงอย่างที่แม่ว่า เชื่อแม่ก็ได้
เขต เอาว่ามันไม่กระทันหันเกินไปหน่อยเหรอ
ไม่หรอกครับคุณอา ผมเองก็อยากตัดสินใจให้มันถูกต้องเสียที หลังจากที่ผมตัดสินใจผิดมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเรื่องที่กระท่อม กับหนุ่มฟ้าสางอะ
ไม่เป็นไรครับคุณอา สิ่งที่มันเกิดขึ้น ยังไงฟ้าเขาเป็นลูกหนี้ผมอยู่ดี
ดิน ไหนเล่าให้พ่อฟังซิว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงอะทำไมจู่ๆเขตถึงตกลงแต่งงานกับหนูพลอยใสเขาได้ไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว แล้ว นี่แกอารมณ์ไม่ดีเป็นเพราะว่าเขตตกลงแต่งงานกับพลอยใสหรือเปล่า
ผมขอโทษครับ
เปล่าครับพ่อ โถ่เอ้ย อย่ามาเปล่าเลย พ่อนะอาบน้ำร้อนมาก่อนแกนะเว้ย พ่อก็พอจะดูออกว่าแกคิดอะไรอยู่
ไม่รู้ทำไมครับ พอรู้ว่าเขาจะแต่งงานกัน ผมก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา
ดิน แกเองก็น่าจะรู้นะ ว่าเขตกับคุณหนูพลอยใสเนี่ยเขาเป็นคู่มั่นหมายมาตั้งนานแล้ว พ่ออยากให้แกทำใจ ก่อนที่จะต้องเจ็บปวดมากไปกว่านี้นะลูก
ผมจะพยายามครับ แต่คนที่น่าเห็นใจที่สุด น่าจะเป็นคุณฟ้า
คือต้องทำงานใช้หนี้ฉันให้หมดก่อน
ท่าทางเนี้ยเหมือนคนแพ้ท้องอ่ะ
คุณฟ้าระวัง
ไม่ว่าหนูตัดสินใจอะไรนะพลอย พ่อคนนี้แหละ จะยืนอยู่เคียงข้างหนูเข้าใจไหม
คุณเขต ตื่นเช้าขึ้นมาก็เรียกหายายฟ้าเลยอ่ะคุณเขตมารังแกเมย์ทั้งคืนเลยแล้วมันเรียกหายายฟ้าอย่างนี้ได้ยังไงเมย์ไม่ยอม พี่ไม่ได้อยากมีผัวคนเดียวกับน้องสาวหรอกนะแต่ว่าพี่ท้อง ฉันเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกของคุณเขตและอีกไม่นานเราก็จะแต่งงานกัน
ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีที่ไป จึงยอมให้เธอคอยรังแกกันซ้ำๆ ฟังคำทำร้ายจิตใจทุกคำ ไม่ใช่ฉันไม่ช้ำไม่ร้องไม่มีน้ำตาในใจ ทั้งที่ทรมานขนาดนั้นทำไมฉันไม่เดินไปไกลๆถ้าไม่เคยรับรู้จะบอกไว้เพื่อว่ามันจะทำให้เธอเข้าใจเสียที หากผู้หญิงคนหนึ่งจะทน ก็มีเหตุผลข้อเดียวเท่านี้ ลองคิดดูสิ ไม่ใช่เพราะรักหรือเพราะอะไร หากผู้หญิงคนหนึ่งจะยอมก็แปลว่าพร้อมจะวางหัวใจ ยอมและทนเก็บ จะเจ็บเท่าไรเท่าไร แค่ขอให้ใจได้รักเธอ เหมือนนกที่บินไม่เคยพ้นกรง ปล่อยไปแล้วก็คงจะบินอยู่แถวนั้น ถึงแม้เจ้าของไม่เคยต้องการ ก็ยังหวังและฝันสักวันจะได้รับการเอาใจ ทั้งที่ทรมานขนาดนั้นทำไมฉันไม่เดินไปไกลๆถ้าไม่เคยรับรู้จะบอกไว้เพื่อจะทำให้คนใจร้ายเข้าใจเสียที หากผู้หญิงคนหนึ่งจะทน ก็มีเหตุผลข้อเดียวเท่านี้ ลองคิดดูสิ ไม่ใช่เพราะรักหรือเพราะอะไร หากผู้หญิงคนหนึ่งจะยอม